แซมมี่ แซ่บเกิน ทำพระเอกหนุ่มคนนี้ออกตัวแรง เม้นต์แบบนี้หวงปะเนี่ย ไปพักผ่อนหย่อนใจเฉิดฉายทั้งความสวยและความแซ่บไกลถึงประเทศจอร์เจีย สำหรับนางเอกสาวแซมมี่ เคาวเวลล์ โดยเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของสาวแซมมี่อยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรม นอกจากเราจะเห็นลุคสายฝอเสื้อผ้าหนาๆ ปกปิดร่างกายท่ามกลางอากาศหนาวแล้ว เธอก็ยังมาในลุคสุดวาบหวิวอีกด้วย ก่อนหน้านี้เธอโพสต์ลงอินสตาแกรมให้ได้ชมกัน สาดความแซ่บท่ามกลางหิมะ สวมชุดบอดี้สูทแนบเนื้อสีดำ ใครเห็นเป็นต้องว้าวและกดไลค์คอมเมนต์ชมสนั่นไอจี แต่งานนี้ดูเหมือนจะมีหนุ่มแอบหวงหรือเปล่า เมื่อพระเอกหนุ่มชื่อดัง ป้อง-ณวัฒน์ กุลรัตนารักษ์ คอมเมนต์บอกว่าหนาวมุ้ย ผ้าผ่อนไม่นุ่ง พร้อมอีโมจิโมโหและมองบน ก็อดแซวกันไม่ได้เลยจ้า และพากันสงสัยอีกความสัมพันธ์ของทั้งคู่